เห็นอาจารย์วันดินโลกอยู่ครับ
อ๋อ
ที่ท่านจะพูดครับจำได้อยู่ครับ ที่ผมก็เอาเสื้อวันดินโลกมา
อ๋อ พี่โอ้เจ๋ง
อาจารย์ยักษ์บอกล่วงหน้าน่าจะเกือบปีครับผม
ครับ
รู้ว่าสำคัญนะครับ เป็นวันในหลวง
ใช่
ผมก็ตั้งใจมา แต่ว่าตอนแรกก็ลุ้นอยู่ครับ
อืมโอเคพี่
สวัสดีครับถึงบ้านอาจารย์ต่อแล้ว หนึ่งร้อยยี่สิบเก้ากิโลเมตรวันนี้ เอ่อ แค่อยากจะบอกว่าเหนื่อยโคตรๆถามคนนี้ ก่อนก่อนที่จะมาเจอเจ้าบ้าน คุณป้าเป๋วเหนื่อยไหมครับ
สบายสบายค่ะ
โอ้ยตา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 ย
เพราะเพราะไม่ได้ไม่ได้เร่งมาก
สบายสบายของป้าเลยใช่ป่ะ
ค่ะ
โอ้โห
กำลังใช้ได้
มาบอกระยะทำการครับ
นี่คือระยะทำการป้าเลยใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ
โอ้โหตายแล้ว
ระยะปกติ
พรุ่งนี้ปั่นปั่นกลับลาดลีกิโลครับเดี๋ยวผมเช็คให้
ประมาณหกสิบพรุ่งนี้ก็ปั่นกลับ
หกสิบโล
พรุ่งนี้ปั่นกลับบ้านหกสิบโล โอ้โห
เกือบเจ็ดสิบ
โอ๊ตโอ๊ตวันนี้โอ๊ตปั่นมาเหนื่อยเดี๋ยวผมขอแนะนำอาจารย์ต่อนิดเดียวแล้วโอ๊ตมาทำหน้าที่ต่อด้วย
แต่หกสิบห้า
สวัสดีครับอาจารย์ต่อครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์มัน มันมืดอะทำไงให้เห็นหน้าอาจารย์หน่อยอ่าโอเค
ฮะ อ่าโอเค
นี่อาจารย์ต่อนะครับ
ครับ
อดีตอาจารย์จาก
อดีต
คณะสถาปัตย์
ครับ
ลาดกระบัง
ครับ
ลาออกมาทำไมครับ
นั่นน่ะสิ
<laughs>
<laughs> มาทำไมโอ้โห
ลาออกมาทำไมครับอาจารย์
ตอบยากเลยเนี่ย
ลาออกมากี่ปีแล้วครับ
สามปีกว่าครับ
สามปีกว่าแล้ว
ครับ
โอ้มาแล้วแสงสว่าง
โอเค ก็ มาเจออาจารย์ยักษ์นี่แหละ นะผมว่าเนี่ยสาเหตุสำคัญ
ลัทธิลำบากอีกแล้ว
เออลัทธิลำบากชอบความลำบาก ก็เลย
<laughs>
ชอบชอบความลำบากเลยมาอยู่ในป่าแถวเนี้ยฮะ
ผมขออนุญาตนะครับ
ครับ
ฝากให้โอ๊ตทำหน้าที่ทำมาหากินแทนผมก่อน
โอเคอ่ะ
ผมขอไปพักก่อน
อ่ะ
ครับผม
โอเคเอาคร่าวๆนะ
ครับ
มีอะไรอีกโอ๊ต
ก็วันนี้ครับเป็นไงบ้างครับที่นี่ทำอะไรอยู่
วันนี้ที่นี่เออเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังครับ พอได้ข่าวว่าทีมปั่นจะมากันเนี่ย จริงๆผมมีพี่น้องชตพอยู่ชุมชนกสิกรรมธรรมชาติ ตามลุ่มน้ำเพชรบุรีอ่า
ฉายป้ายหน่อยฉายป้ายหน่อย อ่าโอ้โหไฟก็มา
อ่า
เฮ้ยผมทำไงให้มันแหงนวะผมทำไม่เป็น
วันนี้เนี่ยเราเตรียมกับข้าวเตรียมน้ำท่า
ปรับนี้ด้วย ฮะปรับงี้ปรับงี้ปรับงี้ปรับช่วย
เครื่องดื่มเนาะ
อ๋อโอเค
อ่า
ได้แล้วครับ
ก็มีพี่น้องมาช่วยกัน
อืม
เนาะ พอดีว่า พอดีว่าเพิ่งกลับกันไปสักพักนี้
อ๋อเหรอครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องเดินทางไปมาบเอื้องกัน ก็เลยไปเตรียมจัดจัด จัดแพพอดี ปีนี้เรามีซุ้มอยู่ที่แพด้วย ก็เลย มาช่วยกันเตรียมอาหารให้ แล้ววันนี้ก็คุณแม่คุณแม่คุณแม่พี่วลิศรติดต่อกับผมตลอดเวลา <laughs> นะมีการติดต่อกันตลอดเวลาได้คุยกันตลอดเวลานะก็อัปเดตกับพี่วลิศรตลอดเวลาตลอดทาง ก็เป็นห่วงทุกคนนะเพราะว่าอากาศร้อน อากาศร้อนมากอากาศร้อนมากแต่ก็สุดยอดทุกคนนะวันนี้มาถึงได้นี่แบบ สุดยอดจริงๆเนาะแล้วเดี๋ยวผมว่าขอให้มีแรงสู้ต่อไปเดี๋ยววันนี้ เราเตรียมทุกอย่างไม่ต้องกังวลเรื่องอาหารการกินพร้อมหมดแล้วพี่ เนาะ
แนะนำหน่อยไหมครับมีอะไรบ้างอาหาร
ก็ ที่นี่ที่นี่อ๋อผมขอแนะนำที่นิดนึง ที่นี่เรา ถ้าชื่อเต็มๆเนี่ยที่นี่เป็นศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงชุมชน บ้านไร่ยายลิ้ม ชื่อบ้านไร่
บ้านไร่ยายลิ้ม
บ้านไร่ยายลิ้มในในเพจ Facebook เข้าไปดูได้ชื่อบ้านไร่ยายลิ้มนะฮะก็เป็นที่ของคุณยายแฟนผม ผมนี่เป็นคนอาสาสมัครมาเฝ้าให้มาดูแล
เป็นเขย
เป็นเคยมาเฝ้าให้เขา <laughs> เจ้าของบ้านไม่อยู่นะเจ้าของบ้านยายลิ้มนี่เสียไปนานแล้วก็เลยตั้งชื่อนี้ตั้งชื่อนี้ครับ
พ่อเสียแล้ว
ก็ เอ่อตอนนี้กำลังปรับพื้นที่ใกล้จะเป็นโคกหนองนาใกล้จะสมบูรณ์แล้ว คิดว่าเดี๋ยว อีกเดือนหน้าเนี่ยก็จะเหลือในส่วนที่เป็นนาตอนนี้เรามีน้ำมี แก้มลิงผมอาจารย์ยักษ์ก็มาช่วยออกแบบให้ด้วยตัวเองเลย ก็โชคดีมากครับอาจารย์ยักษ์ได้มานอนที่นี่แล้วก็ มาช่วยออกแบบให้ ก็พยายามทำที่นี่เป็น เป็นพื้นที่เล็กๆ สามสี่ ไร่ ฮะ โคกหนองนาแล้วตอนนี้เราก็จับกลุ่มเครือข่ายในลุ่มน้ำเพชรบุรีเนี่ยมันก็ไม่เชิงว่าลุ่มน้ำเพชรบุรีนะมันรวมไปถึงประจวบนู่น เอ่อราชบุรีตอนนี้เรามีเครือข่ายพี่น้องที่มาช่วยกันทำกับข้าววันนี้ฮะ ก็อยู่ในเครือข่ายอยู่แถวปากท่ออยู่แถว สามร้อยยอดอยู่หนองหญ้าปล้องก็มีมีน้องคนหนึ่งอยู่ใกล้ๆผมหมู่บ้านนี้ก็ก็เป็นกลุ่มเล็กๆเป็นกลุ่มเล็กๆที่เพิ่งรวมตัวกันก็ยินดีต้อนรับทุกคนครับเรายินดีต้อนรับแล้วก็ ขาดเหลืออะไรก็นะช่วยตัวเอง <laughs> ขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอให้
ครับ
ฝันดีทุกคนพักผ่อนเนาะ ตามสบายเลยครับ ห้องน้ำมีอยู่ในนี้เดี๋ยวผมแนะนำนิดนึงนะครับ
อืม เรามาดูอาหารนะครับ
ห้องน้ำ ห้องอันนี้จะได้ห้องส้วม ห้องอาบน้ำมีอยู่ข้างล่างอันนี้อีกห้องหนึ่ง แต่ว่าผมคิดว่ามันอาจจะไม่เพียงพอ
ใช่
ผมจะมีห้องน้ำอีกสามห้อง ที่อยู่ข้างนู้นอาจจะเดินนิดนึงที่มีแสงสว่างแล้ว
แล้วห้องนอนนะครับนอนรวมได้
ห้องนอนตรงนี้เลือกเอาได้ข้างบนนี้เลือกได้ข้างล่างเลือกได้
ผมไม่ต้องกางเต็นท์เลยใช่ไหม
ไม่ต้องกลางนะ
โอ้โหสวรรค์
นะ
แหม
มีเสื่อน่าจะพอทุกคนมีหมอนน่าจะพอทุกคนฮะ
สวรรค์
ไปเลือกมุมเลยไม่ต้องกางเต็นท์เสียเวลานะฮะพักผ่อนเยอะๆวันนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้น
โอ้โหสวรรค์
ฮะ นะ
ครับผม
ก็ ห้องน้ำทางนู้น
ต้องต้องเอา รองเท้าหลบหมาป่ะครับ
ไม่ต้องครับหมา
มา
แน่
บ้านผมไม่กินรองเท้าฮะ
อ๋อไม่กินเหมือนไม่ไม่เหมือนบ้านไอโอ๊ตใช่ไหม
เหรอ
บ้านไอโอ๊ตนี่แม่งคาบข้างเดียวด้วยนะอาจารย์ต่อ
โอ้ยหมาบ้านผม เหรอเหรอ
ซ่อนแอบครับมันเราไม่
เหรอ
ถ้าถ้าไปหาแอบเอาไปแอบ
ซ่อนแอบ
โอเคเอาแต่แต่ว่าเอาไว้สูงๆหน่อยก็ดีหลบๆไว้หน่อยก็ดีฮะ
เพื่อความปลอดภัยผิดศีลเนี่ย
เพื่อความปลอดภัยฮะ
กินไทยกิน
แต่ไม่ไม่ไม่
อะไรเนี่ย
นี่คือวันนี้คืออาหารของเรา
โอ้
วันนี้มีเมนูอะไรบ้างครับ
กล้วยครับ
มีแกงเขียวหวานไก่บ้านนะแล้วก็ต้มฟัก
อาจารย์ต่อแนะนำหน่อยครับ
ฮะ แล้วก็มีผัดผักรวมมิตร
อาหารเรา
มีไข่เจียว ฮะ
ผัดผักก็เป็นผัดผักแบบ
แล้วก็
สูตร
สูตรไหหลำ ผมก็มั่ว
แล้วก็ มีต้มฟักยังไม่ได้เอาออกมาฮะอยู่ข้างหลังแล้วก็แกงเขียวหวานครับ
โอเค
มีขนมจีนด้วยครับ
ทุกอย่างนี่คือใน ในนี้หมดเลยไหมครับ
ถ้าไก่นี่น้องเลี้ยงเองน้องที่ทอดไข่อยู่
โอ้
ฮะ
เนี่ยฮะ
โห
อ่า
ตายแล้ว
ไงพี่วันนี้ระยะทาง ที่ผ่านมา
เสียใจ
รู้สึกว่ามันยาวมากวันนี้ถึงมืดเลยนะฮะ
ครับ
ไม่ต้องครับ
พี่หนาวโชว์หุ่นแล้วนะครับตอนนี้ หลังจากเปรี้ยมานานสังเกตนะหน้าเนื้อแดงไปหมดแล้วนะครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไหนๆก็ไลฟ์แล้วตอนนี้บอกก่อนเลย
ฮะ
ได้สูตรเด็ดจากป้าปิ๋วมานี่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 ยืนข้างป้านี่
สุดเลย
ค่ะค่ะ
อ่ะสุดเด็ดอีกแล้ว
ขอนั่งขอนั่งข้างป้าแล้วกัน
ได้ผลยังได้ผลยัง
นี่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 ดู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 
ขอ
อืม
นี่
ไฟ
ทำแล้วใช่ไหมครับ
ไฟไฟไฟ เอาไปดิครับ
เนี่ย คืออะไร
เมื่อวานนี้โคตรแสบเลย แสบมาก
อืม อืม
ป้าปิ๋วบอกว่าไม่ต้องไปเสียตังค์ซื้อครีมอะไรให้มันเปลือง
อ่ะ
ป้าปิ๋วมียาสูตรวิเศษยานั้นคือ
คือฉี่ ฉี่ของเราเองเป็นโอสถวิเศษของพระพุทธเจ้า
ปัสสาวะ จริงๆสูตรนี้สูตรเดียวพี่โจนนะผมผมเคยใช้
อ่าใช่ใช่สูตร
แต่ผมไม่เคย
ผมเคยคุยกับพี่โจน
ดั้งเดิม
รู้ผมเคยกินพี่โจรสูตรพี่โจรคือกินชี
ทาด้วย
ไม่รู้ว่าทาใช่ไหม
ไอ้รู้ว่ารักษาสิวทาหน้า
แพ้
อ๋อทา
แต่
ภูมิมาแพ้ภูมิ
ผม
เออแพ้ภูมิแต่ว่าไม่คิดว่ามันจะ
อ๋อ
กินน้ำกินข้าวเสร็จแล้วก็พี่กิน
กันแดดกันแสบได้ด้วย
ใช่
กันเลยได้เลยนะครับ
สุดยอด
ข้าวมีอีกนะพี่เดี๋ยวผมเอาออกมาให้
ไอ้ผิวไหม้แดดเนี่ยค่ะทุกวันเลยหายเร็วกว่าอีก
เนี่ย ป้าปิ๋วพาฉี่ทุกวัน อย่างพอพอแข่งเสร็จปุ๊บเนี่ยมันไหม้เนาะ
ใช่
เออแล้วก็ทา โหสุดยอดอ่ะ
แล้วถ้าเรากินโยเกิร์ตเราก็เอาขวดโยเอากระป๋องโยเกิร์ตไว้ใส่ไปผสมกัน
เพราะ เพราะว่าป้าอ๋อ เพราะว่าถ้าสังเกตป้าปิ๋วก็จะดูดูดูให้ดูผิว
อืม
อ่าไม่ได้อะไรเลย
นี่ผิวเจ็ดสิบผิวอายุเจ็ดสิบ
นี่ยไม่ต้องมองผมว่าผมรูปทะเล
อ่าแล้วอย่าอย่าลืมนะครับว่าป้าปิ๋ว
ผมรูปทะเล
ป้าปิ๋วนี่คือออกก็คือออกไปแข่งนู่นแข่งนี่ตลอด
ออกแดดอืม แล้วก็ไม่ใช้ครีมกันแดด
แต่ว่าแต่ไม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 ่มีกงไม่มีกระไม่ได้ใช้ครีมกันแดดไม่ได้ใช้อะไรเลย
คน คนเสื้อแดงเนี่ย
ฮะ
คือคน <laughs> คนเสื้อแดงเนี่ยคือคนที่บอกป้าปิ๋วว่าพวกเรามาปั่น Save ชุมพรคาบาน่าป้าปิ๋วบอกพอดีแข่งไตอยู่
แถวนั้นพอดี
ประจวบพอดีสามร้อยยอด
อืม
ก็เลย มาปั่น Save ชุมพรคาบาน่าร่วมกันเลย
ต้องบอกว่าจริงๆแล้ว ไตก่อนวันหนึ่งด้วย
อ่าที่เห็น
ไตก่อนมา
แล้วปัญหาคือก่อนไตปั่นมาด้วย
ที่เห็นก่อน
ปั่นมาด้วยจากราชบุรีไปสามร้อยยอด
ปั่นมาด้วย ปั่นมาเพื่อแข่งไต หลังจากแข่งไตเสร็จปั่นกลับอีกโหผมว่าไอ้ตรงนี้แหละ
โอ้
สุดยอด
คือ อยากจะบอกพอ พอไอ้นี่มันหายมันหายแสบใช่ป่ะ ทีนี้เข้าเข้าปั๊ม ใส่แก้วเลยครับ ล้างหน้าเลยครับ เพราะว่าจะได้หน้าไม่แสบโอ้โห โอ้ กินที ช่างหอมเรื่องจวนใจ
ไม่แต่ต้องบอกก่อนนะว่าฉี่ช่วงไหนอ่ะ
อ่ะต้องเด็ดหัวก่อนช่วงต้นๆไม่เอาเอากลางๆ
เด็ด เด็ดหัวนี่นี่คือฉี่ออกไปก่อนนะไม่ใช่เด็ด
ถ้าเด็ดหัวเห็ดเนี่ยผมคงจะลำบากนะครับ
ไม่เอาไม่เอาฉี่ตอนต้นเอาฉี่ตรงกลางตรงปลายก็ไม่เอาใส่แก้วได้กระจึงหนึ่ง
อ๋อ ตอนนี้นะครับหลายๆคนบอกป้าปิ๋วแข็งแรงมากนะฮะป้าปิ๋วไม่ธรรมดาพักผ่อนมากๆนะทุก
ล้างหน้า
วันนี้ร้อยสามสิบโลครับ
คน
ร้อยยี่สิบเก้าโล
นะครับ
อ่ะจริงๆมันก็เอาเอาเลขสวยๆแล้วยี่สิบเก้าแล้วกัน
อ่าก็มี เดี๋ยว นะครับก็ทุกคนก็บอกว่าให้พักผ่อนมากๆนะครับ
ขอไปกินข้าวก่อนนะครับไปเอ้ยอย่าเพิ่งสองทุ่มเจอกันเรายังต้องมีภารกิจ
เดี๋ยวนี่กี่โมงแล้ว
กี่โมงแล้วทุ่มกว่าๆแล้ว
นี่ทุ่มครึ่งแล้ว
ทุ่มครึ่งแล้ว
ก่อนปิดก่อนก่อนปิดก่อนปิด
ก็เดี๋ยวทานข้าว
ขอเวลาทานข้าว
ก่อนปิด
อ่ะ
คือคือเรา เราอยากพูดนิดนึงเรื่องเรื่องการตัดแต่งต้นไม้มันนอกเรื่องนะมันมันเกิดจากที่เราไปเห็นต้นไม้ที่
อ่ะ
ที่ไหนนะ ราชภัฏอ่าสวนราชภัฏ
อ่ะอุทยานราชภัฏ
ผมขอมีรูปรู้เห็นไหมพอเห็นไหม
เห็นเห็นเห็นไม่เห็นไม่เห็นมันสว่างไปต้องปิด
เห็นป่ะ อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวจะ อาจจะให้เดี๋ยวอาจจะให้พี่พี่หนาวแชร์ให้คือ คือ ตอนเนี้ยประเทศไทยเราอะ มีต้นไม้เยอะก็จริงแต่คนที่เป็นลูกกรที่ดีอะน้อยอยู่ ที่การตัดแต่งต้นไม้ที่ถูกต้องอะมันยังไม่ค่อยมีคนรู้จักกันเยอะ
พี่จะบอกว่าเทศบาลที่ตัดทิ้งโกนๆเลยใช่ป่ะอันนั้นป่ะ
ใครไม่รู้อะใครไม่รู้ตัดนั่นแหละ
อ่าแล้วก็เอาปูนทับรากมันด้วยใช่ไหม
แล้ว ใช่ใช่นั่นแหละอ่าเดี๋ยวไว้ให้พี่ให้หนาวแชร์ให้ดูในในเฟซ Thamturakit แล้วกัน
ได้ครับได้ครับ ครับ
ครับ
ผมก็เป็นคนหนึ่งที่เป็นแฟนฟุตบาทประเทศไทยนะฮะก็จะคอยลุ้นอยู่นะครับว่าต้นไม้ไหนเป็นยังไง โอเค
โอ๊ตกดเป็นเปล่าโอ๊ต
บายบายนะครับ
อย่ากดหน้าแมวนะครับ
ไม่น่าแมวครับ อ้าวแล้วกดปิดตรงไหนแล้วเนี่ย
กูว่าแล้ว
ไออันนี้เปล่าขวามือเปล่า
ใช่ finish
โอเค
แมน finish เสร็จแล้วต้องโพสด้วยนะห้าม delete นะเว้ย
มันมันไม่ได้อ่ะ